ข่าวแรกวันนี้ค่ะจันขอเริ่มด้วยข่าวของละครเรื่องใหม่อีกหนึ่งเรื่อง ที่เตรียมจะลงจอให้ได้ชมกันติดๆไปเลยกับละครเรื่องรอยฝันตะวันเดือดค่ะ แค่เห็นเบื้องหลังคู่พระนางอันดับหนึ่งณเดชน์ญาญ่าเขาควงกันมาเป็นพิธีกรในรายการสีสันบันเทิงก็โอ้ยหวานกันสลบไปเลยนะคะ
คู่ซุปเปอร์จิ้นณเดชน์ญาญ่าแต่งกิโมโนมาเต็มองค์กันขนาดนี้เพื่อให้ค่ำคืนวันพรุ่งนี้ พิเศษที่สุดสำหรับ FC สีสันบันเทิง และ The Rising Sun รอยฝันตะวันเดือด ที่รอจิ้นกับโซเรียวริวจอมเจ้าชู้ และคุณหมอมายุมิ กับหน้าที่พิธีกรสีสันบันเทิง special นั่นเองค่ะ แอบมาว่าคู่นี้มีรั่วกันเล็กน้อย เพราะเร่งถ่ายละครกันอึดมาก แต่ยังไงก็ต้องมาเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆได้จิ้นกันก่อนดูละคร ทั้งสคริปต์ยาวๆ ทั้งรับส่งมุก เรียกว่า act กันอยู่หลาย take แต่ที่ไม่ต้อง request ก็ต้องมุกสดจากพี่แบรี่ ที่จู่โจมหวานเวอร์ใส่น้องญาญ่าแบบไม่ทันตั้งตัว คว้ามือนุ่มนิ่มมาทำฟินออกสื่อแหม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 ช็อตนี้ฟินลืมไปเลยค่ะ
ช่วยตรวจเช็คดีๆหน่อยครับว่าผมป่วยหรือเปล่า
จริงเหรอคะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
น่าจะเป็นมากเลยครับ คุณหมอมายุมิครับเป็นเอามากครับผม
โอ้ โอ้โห นี่แน่กันล่อนจริง
อ้าว
ๆ เลย
แฟนๆ ของซีรีส์ The Rising Sun และแฟนคลับของ NY คืนพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนตอนนี้เรามาต่อกันที่ข่าวยิ่งใหญ่อลัง